เมื่อช่วงดึกของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับในเกมเซเรียอานัดที่ทางเลเช่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่ได้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะครับเพราะหลังจากที่ทางด้านของโรเรนโซ ลุคค่าศูนย์หน้าของทางอูดีครับได้ก่อเรื่องไปแย่งเพื่อนร่วมทีมนั้นยิงจุดโทษและแม้ว่าเจ้าตัวครับจะสามารถสังหารประตูเข้าไปได้แต่โค้ชก็เปลี่ยนตัวออกในทันทีรวมถึงเพื่อนร่วมทีมครับก็ยังไม่มาแสดงความดีใจกับเขาอีกด้วย โดยที่ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับมันได้ดำเนินไปราวๆครึ่งชั่วโมงและทางด้านของซานที่รอฟิตมาเรียกฟาวล์ให้ทางอูดิเนเซ่ก่อนที่ทางฟอริยองโทเวียงกัปตันทีมครับเขานั้นเป็นผู้ได้รับมอบหมายทำหน้าที่เตรียมตัวสังหารจุดโทษแต่ทว่าอยู่ๆครับทางด้านของโรเรนโซ ลุคค่าเขาก็ได้ถือบอลเอาไว้และปฏิเสธที่จะไม่ยกจุดโทษให้แม้ทางด้านของอเล็กซิส ซานเชสแข้งตัวเก่าของทีมครับจะพยายามเข้ามาพูดคุยขณะที่ยาก้าบินโยเซนเตอร์แบ็กเพื่อนร่วมทีมก็พยายามที่จะดึงเสื้อเขาออกไปแต่ก็ไม่ได้ผล ซึ่งณเวลานั้นครับมันก็ได้เกิดการถกเถียงเป็นเวลานานจนทางฝั่งของเลเช่รู้สึกหงุดหงิดไปด้วยและลุคค่าก็โดนผู้ตัดสินนั้นแจกใบเหลืองตักเตือน จนกระทั่งในท้ายที่สุดครับบทสรุปก็คือลุคค่าแข้งชาวอิตาลีวัย ยี่สิบสี่ ปีเขาก็ได้สังหารจุดโทษตามที่ต้องการซึ่งก็ถือได้ว่าซัดได้อย่างเฉียบคมเลยทีเดียวบวกสถิติส่วนตัวเป็น สิบ ประตูจาก ยี่สิบห้า นัดนำเป็นดาวซันโวของทีมและขึ้นอันดับที่สี่ของดาวซันโวประจำเซเรีย อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับลุคค่าได้ฉลองประตูแบบไม่มีเพื่อนร่วมทีมอูดิเนเซ่ร่วมด้วยและไม่ทันที่เขาครับจะกลับไปเขี่ยลูกเริ่มเล่นก็โดนทางด้านของคอสตารุนยาอีกเทรนเนอร์ของทีมครับเปลี่ยนตัวเข้าออกจากสนามทันที โดยที่เทรนเนอร์ชาวเยอรมันวัย ห้าสิบสาม ปีอย่างรุนยาอีกครับได้ออกมากล่าวว่าเราวางลำดับการยิงจุดโทษไว้ชัดเจนแล้วผมไม่ชอบการถกเถียงอันยาวนานที่เกิดขึ้นลุคค่าตัดสินใจด้วยตัวเองเขายิงจุดโทษได้ดีแต่ผมตัดสินใจแล้วที่จะเปลี่ยนตัวเขาออกผมตัดสินใจแบบนั้นเพราะผมไม่ชอบคนที่ไม่เคารพกติกาแต่เรื่องเหล่านี้จะถูกแก้ไขในการฝึกซ้อมและเราจะโฟกัสกับเกมถัดไป คอสตารุนยาอีกกล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ